สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบทักษะกันนะคะ หน่วยที่ 17 วันพุธนะคะ มาดูข้อแรกค่ะ เขาบอกว่าสังเกตโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกัน มาดูซิว่ามีรูปอะไรบ้างเอ่ย มีรูป จาน แก้วน้ำ ส้อม ช้อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้1ข้อนะคะ มาดูรูปแรกค่ะ รูปจาน เดี๋ยวเรามาหารูปภาพที่เหมือนกันนะคะ เรามาดูอีกฝั่งว่าอันไหนเอ่ยที่เป็นรูปจาน ปิ้งปอง เด็กๆก็หารูปที่เหมือนกันและโยงเส้นแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเด็กๆลองทำเองดูนะว่าเด็กๆจะทำได้กันไหมเอ่ย มาดูข้อต่อมานะคะ ฝึกหาผลบวกให้ถูกต้อง4บวก5บวกหมายถึงรวมกันหรือเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็นับลูกโป่งรวมกันเลยว่าจะได้เท่าไหร่ เด็กๆค่อยๆนับค่ะนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ได้อะไรเอ่ย ปิ้งปอง ได้ 9 นั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อมานะคะ เขียนตามรอยปะเลข 7 ไทย เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้1ตัวนะคะ เด็กๆคะ เวลาเขียนให้เริ่มจากหัวทุกครั้งนะคะ เริ่มจากจุดนี้นะคะ เด็กๆก็วงค่ะ วงขึ้น ขั้นที่2ก็ลงอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เตะขาขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเขียนให้ดูอีกรอบนะคะ เวลาเขียนนะคะ เด็กๆเลขไทย เลข7ไทยเริ่มจากหัวนะคะ โค้งขึ้น อยากลง โค้งขึ้นและอยากลงให้สุด และเตะขาขึ้นแบบนี้นะคะ ส่วนที่เหลือเด็กๆก็ลองเขียนเองดูนะคะ มาดูข้อต่อมานะคะ ให้เด็กๆเขียนคำตามตัวอย่างนะคะ มีอยู่2คำคือ ขออาขากับกออากานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนตัวอย่างให้ดูนะคะว่าเขียนแบบไหนให้ตรงช่องแบบไหนนะคะ ปิ้งปอง เด็กๆก็เขียนแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่เหลือที่เห็นจุดอย่างนี้ เด็กๆก็เอามาเขียนคำตัวอย่างตามจุดให้ตรงแถวนะคะ